ให้เป็นเรื่องของแซมในวันพรุ่งนี้ <laughs> ให้เป็นเรื่องที่ของแซมในช่วงสอบ summative ให้แซมคนนั้นเครียด
ไก่ชิ้นเน้นๆราดโรสแมรี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินวังหลังกันว่าวังหลังเนี่ย มีอะไรน่ากินบ้างเห็นปังหอมเนยมาก แล้วก็นุ่มมากทุกคนคือแบบก็จะเป็น case based learning เนาะตัวเคสเนี่ยมันน่าจะแบบเกิดจากสาเหตุอะไร ใช้วิธีรักษาอย่างไร สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันกับช่อง PremWarith อีกแล้วสักทีนะครับ ก็เราก็หายกันไปนานมากเลยเนาะก็เกือบปีแล้ว วันนี้เราก็จะกลับมาพาทุกคนไปดูกับคอนเทนต์ใหม่ของเราเป็น vlog แท้ vlog แรก vlog จริง ๆ จังๆของเราสักที ในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดู vlog One Day in ศิริราชกันนะครับ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูการใช้ชีวิตของเรา การเดินทาง การเรียนที่ศิริราช รวมถึงเราจะพาไปหาของกิน แล้วก็พาไปเดินเล่นรอบๆศิริราชด้วยนะครับ อยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับคนดูหรือว่าน้องๆที่กำลังคิดว่าอยากจะเข้าศิริราช หรือว่ามีความสนใจในคณะแพทย์ศิริราชนะครับ รวมถึงในคลิปนี้เราก็จะเสิร์ฟความสนุกแบบเต็มๆให้ทุกคนได้ดูกันเลย จะโบ๊ะบะจะน่าสนใจขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลย ผมยาวมากเดี๋ยวต้องไปตัดผมละ เริ่มแรกเลยเราก็จะนั่งรถไฟฟ้า BTS จากสถานีพหลโยธิน 59 ยาวลงไปถึงสถานีหมอชิตข้างล่างนี้เลย จะเป็นอย่างไรเราไปดูกัน
สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้
เช้านี้ที่หมอชิตเนาะก็ เสียงรถวิ่งกันดังมากเลย เดี๋ยวเราก็จะลง MRT สวนจตุจักรกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเราลงไปคุยกันข้างล่างดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ดังมากทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงเรากันก็ตอนนี้ลงรถไฟฟ้ากัน เดี๋ยวเรามายืนคุยกันตรงนี้กันละกัน ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ MRT สวนจตุจักรตรงนี้เลย ตอนนี้เป็นเวลา 7:45 เนาะเราก็ขึ้นรถไฟฟ้า BTS มาตอน 7:15 ก็ใช้เวลาเดินทาง BTS เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงละกัน เราจะไปศิริราชโดยการขึ้นรถไฟจากสวนจตุจักรตรงนี้ เพื่อไปลงที่ MRT บางขุนนนท์ซึ่งปกติเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพอถึงบางขุนนนท์เนี่ยเราก็จะต่อรถแดงสุดที่รักของเรา ซึ่งเดี๋ยวเราก็ถ่ายให้ดูเหมือนกันเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็ไปลงที่หน้าศิริราชเลย เราก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันว่าการเดินทางจากตรงนี้ไปศิริราชเป็นยังไงบ้างก็รอติดตามชมได้เลย
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์
เมื่อกี้เราก็ ลงรถแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ถึงโรงพยาบาลศิริราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ตึกเรียนกันเราจะเรียนกันที่ตึกที่ชื่อว่าตึกศรีสวรินทิราจะเป็นตึกเรียนหลักเลยของปี2เนาะเราก็จะเรียนทั้งแลบทั้งเลคเชอร์ทั้งอะไรต่ออะไรที่ตึกนี้ตึกเดียวเลยสำหรับใครที่สงสัยเนาะว่าเราเนี่ยเดินทางมาจากบ้านนั่งรถไฟมาถึงโรงพยาบาลศิริราชเมื่อกี้ที่เราจะมาเรียนสายเราจะมาแบบมาเรียนไม่ทันอะไรนี้หรือเปล่าเมื่อกี้คือไม่นะทุกคนตอนนี้เรา อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช 8:20 เรานั่งรถไฟมาตอน 7:15 เนาะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ถ้ารถไม่ติด อย่างนี้แล้วกันเมื่อกี้ลาอีกตั้ง40 นาทีเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเรียนเดี๋ยวเราก็แบบเมื่อกี้พาแบบเดิน survey อะไรต่างๆห้องเลคเชอร์อะไรของเราเนาะก็ติดตามกันได้เลยครับ
นี่ก็จะเป็นตึกเรียนของเราชื่อว่าอาคารศรีสวรินทิรานะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 3 ไปห้องเรียนเลคเชอร์ของเรานั่นก็คือห้องบรรยายอวยเกตสิงห์นั่นเอง เป็นห้องที่ modern แบบนี้เลย และแอร์เย็นมาก เย็นกว่านี้ก็ขั้วโลกเหนือแล้วแหละ ความพิเศษคือทางคณะของเราได้จัดเตรียมปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จ iPad ไว้หลายเต้ามาก เผื่อ iPad ของนักศึกษาแบตหมดระหว่างเรียนเราจะได้มีที่ชาร์จนั่นเอง ระหว่างรอเรียนเราก็จะไปจองที่ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยและไปเริ่มเรียนกันจ้า
ก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะเรื่องของการเดินทางมาเรียนที่ศิริราชฉบับคนไม่อยู่หอแล้วกัน อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นไปว่าเราเนี่ยต้องไปขึ้นรถไฟตอนเวลาประมาณ 7:15 เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปกติตอนเช้าของเรา routine ของเราเนี่ยเราก็จะเริ่มจากตื่นนอนตอน 5:30 ก็อาจจะดูเช้าเนาะก็เช้าแหละคือปกติเราก็สามารถตื่นเวลานี้ได้อยู่แล้วเพราะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้วกันพอ 5:30 เสร็จเราก็จะอาบน้ำมากินข้าวเช้าอะไรที่เรียบร้อยแล้วก็ออกจากบ้านมาพร้อมกับพ่อหรือไม่ก็แม่ตอน 6:30 จะเป็นเวลาที่พ่อออกไปทำงานพอดีก็เราก็จะถึงสถานีรถไฟเวลาประมาณนี้แหละ 7:00 7:15 ประมาณนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราก็จะนั่งรถไฟจากพหลโยธิน 59 เนาะมาที่ BTS หมอชิตเพื่อที่จะต่อ MRT สวนจตุจักรไปยัง MRT บางขุนนนท์จากนั้นเราก็จะต้องนั่งรถแดงจาก MRT บางขุนนนท์มาลงที่หน้าศิริราชเนาะถ้ารวมค่าใช้จ่ายกันเนี่ยรวมกันแล้วก็จะได้
ขาละ 51 บาทละกันเนาะถ้าวันไหนเราเรียน9โมงเนี่ยเราก็ต้องตื่นตามเวลาที่เราบอกนี่แหละก็คือตี 5:30แต่ว่าของศิริราชเนี่ยมันก็จะมีบางวันที่มีเรียนออนไลน์ตอนเช้าอยู่ที่บ้านเป็น asynchronous ซึ่งนั่นก็จะแบบเป็นวันที่ชิลมากเพราะเราก็จะไม่ได้ตื่นตี 5:30เนาะเราก็จะตื่นสักแบบ7โมง8โมงอะไรประมาณนี้แล้วก็ตื่นมาเพื่อที่จะมานั่งเรียนคลิปออนไลน์นั่นเองนะครับเรียกว่าเรียนที่ศิริราชเนี่ยถ้าเป็นชั้นปรีคลินิกปี 2 ปี 3เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตื่นเช้าตี 5:30ทุกวันขนาดนี้เนาะบางวันเราก็จะตื่นสายได้บ้างเพราะว่าเรียนออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็เราให้เป็นจุดเด่นของศิริราชได้ไหมอ่ะ สำหรับคนที่สงสัยว่าเรามาทันได้ยังไงก็มันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนเวลาของแต่ละคนแหละอย่างเราเนี่ยเราเรียกว่าเราก็ไม่ได้วางแผนดีขนาดนั้นแต่ก็เดี๋ยวทำแล้วกันนะเราไม่ก็เดี๋ยวเวลาแบบมานั่งคุยก่อนเข้าคาบอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยอะไรประมาณนี้มาพบปะเพื่อนหรือว่าแบบไปหาของกินอะไรเงี้ยก็ได้ทางนั้น
Meanwhile.
ก็เดี๋ยวมาสิ ก็นี่ก็คือเพื่อนเรานะฮะ ก็เดี๋ยวกล้องหน่อยก็เดี๋ยวชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อการนะชื่อ
ชื่อการเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
<laughs> ก็เพื่อนคนนี้ก็ไปกลับบ้านเหมือนพี่ทุกวันเลยเหมือนกันใช่ป่ะใช่ไหม เดี๋ยวคาบแรกที่เราจะเรียนนี้ก็จะเป็นคาบเกี่ยวกับระบบปัสสาวะเนาะเป็นคาบสุดท้ายแล้วก็จะเรียนประมาณ9โมงไม่รู้ว่าเราได้บอกในคลิปหรือยังเราน่าจะไม่ได้บอกเนาะว่าเราเรียน9โมงนะครับตอนนี้ก็อีกประมาณ15นาทีเราก็จะถึงเวลาเรียนแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปนั่งพักนั่งก็เดี๋ยว นั่งนอนคืออะไร ก็วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องระบบปัสสาวะกันก็จะเป็นคาบแบบเขาเรียกว่าอะไรคาบเกือบสุดท้ายแล้วไหมเราเรียนเรื่องดุลกรดเบสกันอ่
ใช
ยู่ Fluid Electrolyte and Acid Base 3 ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนดูดิสไลด์ก็สดใส
สไลด์สดใสสดใสมาก
สดใสมากตอนนี้คือพูดคือแบบดูสดใสนะแต่ข้างใน suffer อยู่นะทุกคน <laughs> นี่สภาพห้องเลคเชอร์ก็ ประมาณนี้เลยทุกคนดูเบาะสิคือจุดเด่นของห้องเลคเชอร์เนี่ยจะดูเบาะไว้ทุกคนก็คือ มันเป็นเบาะที่น่านอนมากอะดูดิ
บ่อโรงหนังบ่อโรงหนัง
คือเบาะโรงหนังจริงนะคือเนี่ยเดี๋ยวมันพับได้ด้วยนะเหมือนโรงหนังเลย
พรีเมียม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเบาะพรีเมียมมากก็ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเรียนแล้ว 8:55 ก็ เดี๋ยวเราก็ตัดภาพไปตอนเรียนเลยแล้วกันเนาะ
ทุกอย่างในรูปนั้นก็ได้นะครับ แต่พี่อยากให้เห็นว่าอย่างน้อยน้องเข้าใจว่าแกน y เนี่ยเกี่ยวข้องน้องเข้าใจกลไกไหมเกี่ยวกับการควบคุมโซเดียม
ตอนนี้เราพักอยู่นะฮะทุกคนก็ เรา
ลงคิวปลูกถ่ายไต
ลอง มาคุยกับเพื่อนกันไหมว่า <laughs> สภาพเพื่อนคือดูอิดโรยมากเรามาดุลกรดดุลโซเดียมดุลน้ำกัน
นี่คือสภาพของพวกเรา
เยอะๆแล้วเนี่ย เพื่อนเป็นไงกันบ้างไหนคุณแซมครับ
เป็นแบบนี้ อันนี้คือสมอง สมองเป็นแบบนี้ไปแล้ว สมองบวมไปแล้วตอนนี้
สมองบวมนะฮะ
ใช่เป็น enema แล้วเพราะ
Edema ECF volume ก็เยอะมากเลยนะฮะ
น้ำเยอะเกิน
ไหนลองรีวิวสิฮะวิชานี้เป็นไงบ้างครับคุณแซม
รู้สึกว่าวิชานี้สนุกครับ มีอะไรที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นเต็มไปหมดตลอดเวลา รู้สึกว่าแบบ ให้เป็นเรื่องของแซมในวันพรุ่งนี้
ก็
ให้เป็นเรื่องที่ของแซมในช่วงสอบ summative ให้แซมคนนั้นเครียดแซมคนนี้จะปล่อยแล้ว
เอาจริงนะปรัชญาชีวิตของเด็กศิริราชส่วนใหญ่ก็แบบเป็นงี้เนาะเราก็จะแบบ <laughs> ปล่อยวางตอนนี้แล้วก็ไป สู้กันตอน summative อีกทีนึง
เย้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีอะไรอยากพูดไหมครับ
เราเรียน reproductive อย่างเดียวเลยตอนนี้ ไม่
จุดประสงค์แรง
physio ไงแต่ว่า
อ๋อแล้ววิชานี้ไม่ใช่ physio เหรอ
ไม่ชอบแบบวิชาที่แบบว่ามีความ physio กับ anatomy อะปนๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยมัน physio ไปหน่อย
เราลองมาคุยกับยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งแล้วกัน ว่าเรียน ดุลกฎเบสไปประมาณครึ่งคาบเรารู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกก็อาจารย์สอนดีมากค่ะ
อุ้ยอาจารย์สอนดีมาก
ใช่อาจารย์สอน
เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
คือรู้สึกว่าไอ้คาบดุลกฎเบสเมื่อวานอ่ะคือเป็นรู้สึกว่าง่ายแล้วแบบอาจารย์สอนดีมากต่างกับคาบเมื่อวานซืนอย่างยิ่งที่เป็นดุล โซเดียม
ดุลโซเดียมดุลน้ำนี่คือเราตายไปแล้ว
คือเหมือนวันนี้
ใช่แต่วิชาก็เป็นเชิง conceptual ก็ง่ายกว่าวิชาที่ต้องจำรายละเอียดเยอะๆใช่ก็มีความง่ายแต่ข้อสอบก็เล่นได้เยอะวิเคราะห์เยอะเน้นใช้สมอง
แบบบางทีแบบว่าถ้าตามทฤษฎีจะตอบได้2ข้อถ้าเติมว่าถ้าเป็นในผู้ป่วยคนนี้จะตอบได้ข้อเดียว
เล่นเยอะจริงนะแค่แบบ increase กับ decrease ก็คือแบบ เล่นได้เยอะแบบ hypotonic แบบ increase ได้สรุปว่าในเซลล์มันจะขยายหรือมันจะ
บางที sodium content อะ มันลดลงอะแต่มันก็ยังสามารถเป็น hypernatremia ได้อะ แบบ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
ถ้าผิดเดี๋ยวไปตัดออก ปรากฏว่าไม่ตัดคงเงี้ยแหละ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่เพราะว่าจริงๆก็คือเราก็เพิ่งเรียนเมื่อวันนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าความรู้เราผิดก็ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมอยากฝากช่อง YouTube ไหมเห็นแซมมี YouTube ด้วยใช่เปล่า
ช่อง ทวินแซมซันครับก็คือถ่ายไว้แล้วเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดเลย
แล้วเราแตงกวาล่ะแตงกวา
กวากรีนค่ะกวากรีน
นะกวากรีน
ถ้าถ่ายแล้วเหมือนกันแล้วก็ยังไม่ได้ตัดค่ะใครรอแล้วก็รอต่อไปเอา
คนคือเราสามคนก็ทำ YouTube ก็เหมือนกันเนาะเขาก็แบบทำคลิปเต้นบ่อยแต่ว่าแบบคือเมื่อก่อนทำบ่อยกว่านี้
ก็เมื่อก่อนเรามีเวลา
ใช่เมื่อก่อนเรามีเวลา
เมื่อก่อนโคตรมีเวลาคือปีหนึ่งอ่ะ
เราเรียนคาบเช้าเสร็จแล้วทุกคน ก็ตอนนี้ก็ 11:30 เราก็จะไปกินข้าวเที่ยงกัน เราจะพาทุกคนไปกินโรงอาหารที่ชื่อว่าโรงอาหารริมน้ำกันนะครับทุกคนโรงอาหารริมน้ำเนี่ยที่ชื่อว่าริมน้ำเพราะว่าอะไรเพราะมันตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเพราะนั้นเนี่ยตัววิวเวลาเรากินข้าวเนี่ยมันก็จะแบบวิวที่ MVP มากประกอบกับว่าวันนี้กรุงเทพอากาศเย็น
ลมกำลังดีอยู่พอดีเลยเพราะนั้นแบบ วันนี้น่าจะแบบกินข้าวแล้วฟินน่าดูเลยเนาะเดี๋ยวเราเดินไปริมน้ำกันนะทุกคน ลมแรงมากโอ้โห
โรงอาหารที่เราจะไปกันก็คือโรงอาหารริมน้ำนั่นเอง อยู่ใต้หอประชาธิปไตย ที่ได้ชื่อว่าริมน้ำนั้น เพราะว่าโรงอาหารนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ภายในก็จะมีพวกอาหารตามสั่ง ร้านส้มตำ ร้านข้าวมันไก่ และร้านเด็ดที่เพิ่งเปิดใหม่ก็คือ ร้านเส้นหมี่ไก่ฉีกนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะกินร้านนี้กันนะครับ ศิริราชเนี่ยไม่ได้มีแค่โรงอาหารริมน้ำนะ แต่ว่าที่ใต้ตึกศรีสาวรินทิราของเราเองก็มีโรงอาหารติดแอร์แกลมๆแบบนี้เหมือนกัน หรือเดินมาหน่อยที่คณะพยาบาลก็มีโรงอาหารเช่นกันอยู่ใต้ตึก ราคาข้าวที่นี่ก็ย่อมเยานะ ตกจานละ 50-60 บาท เอาเป็นว่าใครมาศิริราชก็เลือกสรรกันได้เลย
สั่งมาแล้ว อันนี้คือ มีไก่ฉีกครับดูสิน่ากินไหมทุกคน แล้วก็บอกแล้วว่าริมน้ำจริงๆทุกคน แล้วก็บอก แม่น้ำอยู่นู่นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็บอกแล้วเราก็มานั่งกินที่เต็นท์ริมแม่น้ำนี่เป็นไง บรรยากาศชิลมากเลยทุกคน เรียนศิริราชก็ชิลได้ <laughs> ไก่ชิ้นเน้นๆราดโรสแมรี่แล้วก็แบบมีกระเทียมเจียวแบบมันหอมมากเลยอะทุกคน อร่อยด้วยร้านนี้ อร่อยมาก คือมันเป็นร้าน ชีที่ริมน้ำแล้วแบบ คือก็เคยกิน แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้อร่อยเป็นพิเศษ ไม่รู้เหมือนกันทำไม อร่อยอ่ะ50 บาทเองราคาถูกมาก เดี๋ยวเราขอเวลานั่งกินตรงนี้แป๊บนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาไปเดินวังหลังกันต่อ มาดูกันว่าศิริราชเนี่ยที่เราว่าอยู่ใกล้วังหลังเนี่ย มันมีของกินเยอะแยะขนาดไหน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูกัน ตอนนี้เราก็ กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินวังหลังกันว่าวังหลังเนี่ย มีอะไรน่ากินบ้างเห็นเขาบอกว่าของกินเยอะมากวังหลังอ่ะ ขออนุญาตใส่แมสนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ฝุ่นเยอะมาก ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้ากล้องหรือเปล่า
การเดินทางไปวังหลังเนี่ยเราจะเดินออกทางประตู 8 นะครับ ออกไปยังท่าเรือวังหลังเลย ข้างในเนี่ยคือของกินเยอะมาก เป็นอาณาจักรของกินที่แท้ทรู ก็มีหลายร้านนะ อย่างขนมปังวังหลังเอยหรือว่าร้านซูชิร้านโปรดของเราอย่างร้านอรไทยซูชิวังหลังเนี่ยก็อยู่ที่นี่เช่นกัน
ร้านน้ำก็มีทุกคนอย่างแบบแบร์เฮาส์เอยคามุเอยอะไรเงี้ย เผื่อแบบวันไหนใครอยากเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดตัวเอง เป็น hyperglycemia ก็ จัดเลยครับคามุในเฮาเอาจริงวังหลังไม่ได้มีแค่ร้านขายอาหารนะทุกคนก็จะมีแบบพวก ร้านขายเสื้อขายรองเท้าอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าสนใจก็มาเดินเล่นได้ที่วังหลังนะครับ ร้านข้าวขาหมูร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไอติมอะไรก็เต็มเลยทุกคน มาวังหลังนี่คือแบบ อิ่มกลับบ้านคุ้มได้เลยอ่ะเอาจริง
อีกร้านที่อยากแนะนำก็ร้านนี้เลยจ้า ร้านคนไทยเป็นร้านขายอาหารไทยที่หลากหลายมาก บรรยากาศในร้านคือให้ feel ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่สุดๆ แถมอาหารก็อร่อยด้วย แต่วันนี้เราไม่ได้พามากินร้านนี้นะ แต่เราจะพามากินร้านตรงข้ามอย่างร้านเจปังสาขา original ร้านขนมปังไอศครีมเจ้าเด็ดที่ใครมาวังหลังไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยล่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ กินขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน จะรีวิวขนมปังเมื่อกี้ให้ฟังว่าเป็นไอติมขนมปังที่แบบขนมปังหอมเนยมาก แล้วก็นุ่มมากทุกคนคือแบบกินคำแรกแล้วแบบไอติมวานิลากับขนมปังเนยอ่ะคือแบบคือฟินอ่ะทุกคน รู้สึกว่าห้างใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ตามในกรุงเทพอะไรเงี้ยเซ็นทรัลพวกเนี้ยคือ ก็น่าจะมีนะเจปังก็แบบถ้าใครสนใจขนมปังนุ่มๆอร่อยๆก็ ไปกินเจปังได้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ แต่เป็นความชอบส่วนตัว นะครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเรียนคาบบ่ายกันเนาะคาบบ่ายเราเริ่มเรียนบ่ายโมงตอนนี้เที่ยง45แล้ว เดี๋ยวเราก็จะแบบไปพบปะไปนั่งพักผ่อนเล็กน้อยกันในห้องเลคเชอร์ของเราสำหรับคาบบ่ายเนี่ยก็จะเป็น case based learning เนาะ มันเป็นคาบที่แบบอาจารย์เนี่ยจะเอาเนื้อหาที่เราได้เรียนมาแบบเอามาแอปพลิเคชันเอามาประยุกต์ใช้กับเคสผู้ป่วยจริงเนาะเพื่อให้เราแบบลองวิเคราะห์ดูว่าตัวเคสเนี่ยมันน่าจะแบบเกิดจากสาเหตุอะไร ใช้วิธีรักษาอย่างไร หรือว่ามีกลไกการเกิดโรคยังไงนะครับ อันนี้ก็จะแบบเป็น feel key หลักของ case based learning เลยนะครับทุกคน ซึ่งคาบนี้เนี่ยบอกก่อนว่าพอเป็น case based เนี่ยมันก็จะมีเช็คชื่อนะทุกคนเพราะนั้น คาบเนี้ย จะเป็นคาบที่คนแน่นห้องมาก เพราะว่าอาจารย์เช็คชื่อทุกคน
2 ชั่วโมงเราวัดได้ทั้งหมด 1,141 มิลลิกรัม แต่ baseline เรากำ
ตอนนี้บ่าย 2:30เป็นคาบที่ง่วงมากเลยทุกคน แต่ว่า ไปกันต่อ ทุกคนครับ เราเรียนเสร็จแล้วทุกคน คาบเมื่อกี้เนี่ยก็ เรียนเรื่องความผิดปกติของระบบปัสสาวะมา จะเป็นแบบ พวกแก๊งความผิดปกติของไตอ่ะแบบพวกโรคไตวันนี้เราก็จะโฟกัสเฉพาะเรื่องของแบบไตขาดเลือดโอกาสที่ไตขาดเลือดแล้วเกิดภาวะต่างๆจนถึงไตวายได้เนี่ยอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเนาะก็เป็นคาบที่สนุกสนานแหละแต่ก็เข้าใจว่าคือมันเรียน3ชั่วโมงใช่ไหมเพราะนั้นเราก็จะแบบมีง่วงมีอะไรตามปกติตามประสาแบบคนเรียนทั่วๆไปอะไรอย่างงี้เป็นการเปิดโลกดีที่ได้เรียนเรื่องความผิดปกติของไตก็เดี๋ยวกลับไปเนี่ยจะได้เอาความรู้ไปกรองไปย่อยไปทำสรุปเนื้อหาต่างๆเพื่อที่แบบทำความเข้าใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นเนาะก็วันนี้เนี่ยเป็นการเรียนเรื่องระบบปัสสาวะวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวิชาใหม่ก็คือ SIAD 253 จะเป็นวิชาที่พูดถึงเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ก็น่าจะเป็นวิชาที่สนุกแหละ เอาจริงไม่รู้เหมือนกันจะยากหรือเปล่าเนี่ยยังกลัวอยู่เลยก็ดูกันต่อไปว่า253เราจะรอดกันไหม สำหรับขากลับเนี่ยเราก็เดี๋ยวเดินทางกันเหมือนเดิมเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นสองแถวกันฝั่งนู้น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถ shuttle bus ของศิริราชด้วยเนาะก็จะมีหลายสายด้วยกันเพิ่มความสะดวกในการเดินทางที่ศิริราชและที่สำคัญก็คือรถไฟฟ้าพวกนี้ฟรีนะครับเป็นของคณะเอง พอเราเดินเลยมาเราก็จะเจอรถแดงของเราเนาะเราก็จะ ขึ้นรถแดงไปยังรถไฟฟ้ากันนะครับ ลงรถแดงมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ กำลังจะไปที่ MRT บางขุนนนท์กัน ตรงนี้ที่เขากั้นอยู่เขาก็ จะเป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะทุกคน ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเส้นใหม่ที่ผ่านศิริราชด้วย ซึ่ง ตรงนี้เราก็เรียนจบกันพอดีนะครับ เพราะนั้นก็ ต้องอย่าหวังเลยว่าจะได้นั่งมาเรียน เดี๋ยวเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะไปหาขนมกินที่ MRT สวนจตุจักรนิดนึง ซึ่งก็แบบเป็นทางผ่านกลับบ้านเราพอดีเนาะก็ เดี๋ยวเราน่าจะว้าไปที่ MRT จตุจักรเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ว้าไปเลยปิ้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูของกินที่เมโทรมอลล์ที่นี่กันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง บอกเลยว่ามีเยอะมากที่นี่ เป็นเมโทรมอลล์ที่แบบ สมศักดิ์ศรีความเป็นเมโทรมอลล์จริงๆ ถึงแล้วเมโทรมอลล์ทุกคน ดูดีร้านเยอะมากเลยมีร้านอะไรบ้างเนี่ย มีแบบมีเซเว่น มีเมซอน มีวัตสันก็มีมินิโซยังมีเลย แล้วก็จะมีแบบพวกขายเสื้อผ้าอะไรก็เหมือนเดิมเนาะ มีลอสันร้านสะดวกซื้อที่เราซื้อประจำ อันที่แอนก็มีแล้วตรงนู่นก็จะมีโคยเตะที่เราชอบกิน เราเดินผ่านคาเฟ่เมซอนมานี่แล้วก็อันนี้ก็ คามูคามูนะทุกคน เราก็เคยซื้อร้านนี้กินเหมือนกัน After You ยังมีเลยเธอ แล้วก็ สิ่งที่เรา โหยหากันมากที่สุดก็คือ 7-Eleven เธอรักฉัน ฉันรักเธอ ฉันจะซื้อไอศครีม เรามาที่เนี่ยเราก็ปักไว้ตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าเราจะกินร้านอะไร เราจะมากินโคยเต้กันทุกคน Let's go เอาเป็น pink salt ลิ้นจี่ black macchiato ครับใส่เหล็ก หวาน 50 ครับ ขอบคุณมากครับ ได้ออเดอร์มาแล้ว เย้
มีเมนูยกดื่มนะครับ สามารถเปิดแข่งขันได้เลยทิชชู่อยู่ด้านนี้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ได้มาแล้วเมนูของเรา เป็นลิ้นจี่ black tea macchiato นะทุกคน ก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีแบบมันคล้ายๆวิปครีมอะแต่ที่นี่เขาจะเรียกว่ามัคคิอาโต้ซึ่งจะบอกว่าตัวครีมอะข้างบนอะเราชอบมากของโคยเตะคือมันอร่อยอะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน ก็เดี๋ยวขอยืนสรุปอะไรตรงนี้แล้วกันเนาะอันเนี้ยเป็นคลิปแรกที่เราทำเกี่ยวกับ vlog การใช้ชีวิตการเรียนทั่วๆไปอะไรเงี้ยคือในช่องของเราอะเราไม่เคยทำ vlog อะไรในวันนี้มาก่อนเลย อย่างมากก็จะแค่แบบเอาภาพมาแปะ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 แล้วก็แบบเอามาต่อกันอย่างเงี้ยอย่างที่จะเห็นแบบในคลิปแบบจันทบุรีที่ภูเก็ตอย่างเงี้ย อันนั้นคือเป็นแบบเหมือนแบบ vlog ทดลองของเราเนาะอันนั้นอะก็น่าสนใจเหมือนกันทุกคนก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะหลักๆของช่องเราอะเราก็จะมีเป็นแนวโปรเจกต์ที่แบบเราก็ปล่อยออกมาหลาย episode เหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนสำหรับเป็นแนวโปรเจกต์อันใหม่เลยเพราะนั้นก็อยากให้ทุกคนอดใจรอหน่อยแล้วกันส่วน vlog เนี้ยเราถ่ายตอนเดือนมกรานะทุกคนก็โน้ตไว้แล้วกันว่าที่ถ่ายเดือนมกราเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้คลิปเนี้ยถ่ายตอนเนี้ยมันจะได้ออกตอนไหน เพราะว่าการเรียนของเราอะมันค่อนข้างยุ่งเนาะไม่ค่อยมีเวลามาตัดคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูกันอะไรเงี้ยก็สำหรับคลิป vlog วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันมาถึงตรงนี้เนาะเป็นคลิป vlog อันแรกที่แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำออกมาแนวเนี้ยคือทุกคนจะแบบ enjoy หรือว่าแบบติดตามเรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยได้ดีหรือเปล่าเนาะก็ถ้าแบบมีติชมอะไรมีคอมเมนต์อะไรก็แบบคอมเมนต์ มัน ก็คอมเมนต์ด้านล่าง ด้านล่างนี้ได้มันทำลูกศรชี้ลงไม่ได้ทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกันเนาะแต่อย่าแรงเกินไปแล้วกันอันนี้ขออย่างหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง PremWarith หนึ่งตอนนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่กับเปรมคนนี้คนดีคนเดิมในคลิปต่อไปซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย